สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีกันย์นะครับ วันนี้เรามาเปิดไพ่ทำนายดวงกับชาวราศีกันย์ เดี๋ยวเรามาดูว่าช่วงนี้ชาวราศีกันย์ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เรามาดูกันหัวข้อแรกกับตัวคุณ ตัวคุณจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะ มีไพ่เหรียญขึ้นมาครับ โอเค ช่วงนี้นะครับคุณจะได้รับการช่วยเหลือ มีการเปลี่ยนแปลง มีคนช่วยเหลือสำหรับคนที่ต้องการความช่วยเหลือหรือ ต้องการเปลี่ยนแปลงทำอะไรสักอย่างหนึ่ง จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาให้การช่วยเหลือ ถ้าคุณหวังว่าให้ใครสักคนมาช่วยผลักดัน ช่วงนี้ชาวราศีกันย์ มีโอกาสนั้น จะมีความช่วยเหลือจะมีมือยื่นโอกาสเข้ามาช่วยดึงคุณมาช่วยเหลือคุณ หรือ บางสิ่งบางอย่างมีการเปลี่ยนแปลงเพราะคุณต้องมีการจ่ายออกไป มีการซื้อ เพื่อการเปลี่ยนแปลงอย่างใดอย่างหนึ่ง ตัวคุณคิดจะต้องใช้เอาแปลแบบตามไพ่ตรงๆนะตัวคุณอาจจะต้องใช้เงินซื้อบางสิ่งบางอย่างซื้อความสุขซื้อความต้องการซื้อการเปลี่ยนแปลง แบบที่หนึ่งนะใช้เงินซื้อแบบที่สอง คุณจะได้รับการช่วยเหลือ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ช่วงนี้ถ้าใครแบบว่ายังรู้สึกน้อยๆรู้สึกไม่ค่อยดีอารมณ์ตุ่นๆมัวๆจะมีคนมาช่วยทำให้ความรู้สึกดีขึ้น หรือ คนที่ยังรู้สึกน้อยๆ อาจจะต้องใช้เงินซื้อความรู้สึกดีๆกลับคืนมา เบื่อเซ็งๆไปกินข้าว ใช่ไหมอย่างนี้เราก็เอาเงินซื้ออาหารดีๆมันทำให้ตัวเองมีความสุขประมาณนี้ ตัวตนนะคิดจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่ง มีความคิดมีไอเดียว่าจะซื้อนะคิดว่านะส่วนใหญ่ชาวราศีกันย์ถ้าขึ้นไพ่ใบ เหรียญมาเมื่อกี้เนี้ย เหมือนคุณจะต้องการซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูการงาน ในเรื่องของการงานนะ เหมือนคุณหวังอะไรสักอย่างหนึ่งหวังโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งหวังตำแหน่งหวังอะไรสักอย่างแต่ ไม่ ได้ตามที่คิดไว้ผิดพลาด มันเป็นลักษณะเหมือนคุณต้องออกไปทำที่ใหม่ คือคุณอาจจะอยู่ในสภาพแวดล้อมการทำงานนี้ไม่ได้ จึงทำให้คุณต้องออก ไปทำอะไรที่มันตามใจคุณ ถ้าคุณทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้ว การงานของชาวราศีกันย์มันจะถึงจุดอิ่มตัว แล้วคุณจะรู้สึกว่า ไปต่อไม่ได้ มันไม่ใช่สภาพแวดล้อมมันไม่ใช่ที่เราต้องการ เราจะเริ่มทำงานตามที่ใจเราต้องการ หรือ มีความฝันไว้ว่าอยากทำอะไร เราจะไปทำตามความฝันนั้น ทำตามหัวใจนั้น ประมาณนี้ สำหรับใคร ที่คิดว่าจะได้เจอคู่รักในที่ทำงาน เรื่องงาน จะ ยังไม่ถูกใจ เดี๋ยวเรื่องของคนรักในที่ทำงาน เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของความรัก แต่ไพ่มันขึ้น The Lover มาเนี่ย คุณอาจจะมีโอกาสช่วงนี้นะ จะมีโอกาสได้ทำงานตามที่ใจคุณรัก ได้ออกมาทำตามฝัน ได้ออกมา เขาเรียกว่าอะไร แสดงศักยภาพพิเศษของคุณออกมา คุณอาจจะต้องตัดทิ้งบางสิ่งบางอย่างออกจากสภาพแวดล้อมเดิมๆเก่าๆ เพื่อมาเริ่มสู่ ความฝันที่ตั้งใจไว้ การงานอาจมีการเปลี่ยนแปลง จากไพ่เมื่อกี้มาเรื่องตัวตน จนมาถึงไพ่การงานตรงนี้ คุณต้องจ่ายเงินซื้ออะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อความฝันเพื่ออนาคต หรือคุณได้รับการช่วยเหลือให้หลุดออกจากที่เดิมๆ แล้วมาเริ่มต้นใหม่ มันไพ่มันต่อเนื่องกันมา โอเคนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ การเงินว่าการเงินจะเป็นอย่างไร ส่วนใหญ่ไพ่มันออกมาจะสัมพันธ์กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแล้วผมจะมาเชื่อมโยงความสัมพันธ์ให้ <coughs> การเงิน ยังมีได้รับการช่วยเหลืออยู่ คุณยังได้มาจากงานที่คุณทำอยู่ งานที่คุณทำขยับขยายงาน เอางี้การเงินละได้มาจากสิ่งที่คุณดูแลอยู่ณปัจจุบัน ถ้าคุณกำลังดูแลกิจการ ดูแลงานที่ทำอยู่ คุณยังได้เงินตรงนั้นอยู่ แต่เรื่องจากการงานเมื่อกี้นี้ คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของสภาวะการทำงาน ถ้าไพ่จากการงานนะ แล้วมาลงการเงิน แสดงว่าคุณออกมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้ว มันดีแล้วมันได้อย่างต่อเนื่อง คุณหลุดออกมาแล้ว หรือกำลังจะหลุดออกมาแล้วการเงินคุณ ก็จะ ไปได้ดี และไปอย่างต่อเนื่องด้วย อย่างดีด้วย แสดงว่าจากใบจาก ตัวคุณจากชุดเมื่อกี้นี้ตัวคุณการงานแล้วมาการเงิน สรุปอีกทีหนึ่งคือคุณอาจจะต้อง คุณจะได้รับความช่วยเหลือแบบกระทันหัน ช่วยเหลือให้ออกมาจากที่เดิมๆแล้วมาทำตามใจทำตามฝันแล้วงานนั้นมันประสบความสำเร็จแล้วคุณก็มียอดขายมีกำไรจากการทำสิ่งที่คุณรัก การเงินมาจากทำในสิ่งที่รักเลย ต่อไปเราไปดูเรื่องของความรัก ความรัก คุณอาจ จะมีโชคมีลาภจากคู่ของคุณจากแฟนของคุณหรือคนที่กำลังถูกใจหมายปองหรือคนที่คุยกับคุณรู้เรื่อง คนที่เข้ากับคุณได้คนนั้นเขาจะนำโชคมาให้นั่นแสดงว่าคุณอาจจะออกจากงาน ตามคนรักออกมา แล้วมาทำธุรกิจร่วมกันก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้น เรื่องของความรักค่อนข้างจะให้ผลตอบแทนที่ดีให้โชคให้ลาภถ้าเป็นคนโสดก็จะเจอคนที่ถูกใจหรือ เจอใครสักคนที่ถูกใจแล้วเขาชวนไปทำงานด้วยชวนไปทำธุรกิจด้วยแล้วมีผลประโยชน์พ่วงตามมาด้วยโอเคสรุปความรัก มีผลประโยชน์พ่วงเข้ามาทำให้คุณมีโชคมีลาภจากการติดต่อกับ คนที่รัก คนที่เขารักเราก็ได้หรือคนที่เรารักเขาก็ได้แต่ทั้งสองคนเนี้ยคือคนที่คุณคุยแล้วรู้เรื่องคนที่เขาอกเข้าใจคุณ คนคนนั้นเขาจะให้โชคให้ลาภนำมาซึ่งผลประโยชน์ที่ดีให้กับคุณ ค่อนข้างมาดีนะค่อนข้างมาดีนะชาวราศีกันย์ ต่อไปเป็นเรื่องของสุขภาพ นี่ไงคุณอาจจะเครียดๆอยู่นะพักผ่อนนอนหลับน้อยแล้วก็ จากเรื่องของการงานเมื่อกี้คุณอาจจะมองรู้สึกว่า ไม่มีใครต้องการหรือคุณดีดออกมาจากที่ทำงานเก่าทำให้คุณรู้สึกผิดหวังนั่นไม่ใช่นั่นอันเป็นโอกาสที่คุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแต่คุณยังยึดติดอยู่กับสิ่งเดิมๆสิ่งเก่าๆอยู่ เพราะฉะนั้นสุขภาพตอนนี้นะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือพักผ่อน ทำสมาธิ และปล่อยวาง สุขภาพของคุณมาจากทางกายเป็น เขาเรียกว่าตอนเนี้ย สุขภาพทางใจค่อนข้างรุมเร้าทำให้คุณนอนไม่หลับ วิตกกังวลและยังยึดยังคิดถึงเรื่องเก่าๆเพราะฉะนั้นสุขภาพทางจิตใจจะมีผล เหมือนอารมณ์โรคซึมเศร้านิดๆหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่มันไม่ได้ถึงขั้นนั้นเพียงแต่แค่คุณปล่อยวาง เริ่มมองหาสิ่งที่ดีหาเรื่องพลังงานบวกเข้ามาในตัวพักผ่อนเยอะๆแล้วก็ อย่าคิดมาก เรื่องบางเรื่องมันบางทีเราหาเหตุผลให้กับบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ในชีวิต และชีวิตมันก็ไม่ได้เชื่อมันก็ไม่ได้ใช้ตรรกะหรือเหตุผลใดๆในการใช้ชีวิตเพราะฉะนั้น เราใช้ชีวิตตามความรู้สึกแล้วทำให้ตัวเองมีความสุขทุกวันนั่นคือการใช้ชีวิตโอเค เดี๋ยวต่อไปเรามาดูในเรื่องของ บทสรุป บทสรุปนี้คือ คุณคิดที่จะทำหลายอย่างช่วงนี้ เพราะว่าอาจจะเนื่องมาจากไพ่ของการงานไพ่ตัวคุณ คุณอาจจะซื้อความสุขซื้ออะไรแล้วแต่เพื่อให้หลุดจากที่ทำงานเดิมๆหรือว่าออกจากสภาพแวดล้อมที่คุณไม่ชอบหรือออกจากที่ที่คุณไม่ใช่ ดังนั้นคุณจึงมีโปรเจกต์มากมายคิดที่จะทำอะไรมากมายสรุปตอนนี้คือให้คุณวางแผน ลำดับเหตุการณ์ความคิดว่าคุณอยากจะทำอะไรก่อนหลัง ผมเชื่อว่าชาวราศีกันย์ช่วงนี้คิดจะทำอะไรหลายอย่างมากๆแต่ยังไม่ได้ลงมือทำเพราะว่า ยัง ทำอะไรไม่ได้ไงมันยังทำอะไรไม่ได้ยังจับต้องอะไรไม่ได้เป็นแค่เพียงมโน จินตนาการความคิดเท่านั้นเพราะฉะนั้นให้คุณใช้ สมุดบันทึกในการจดแล้วลองไล่เรียงลำดับความสำคัญของสิ่งที่คิด แล้วคุณค่อยๆเริ่ม ทำมันทีละอย่าง อย่าทำทั้งหมดอย่าทำเป็นภาพรวมแล้วก็ทำทีเดียวทำนู่นทีละนิดทีละหน่อย มันอาจจะ เปลืองทรัพยากร อาจจะต้องใช้เวลาเยอะให้ผมแนะนำให้ทำทีละอย่างค่อยๆเจาะทีละอย่างอันไหนไม่ใช่เฟดออกอันไหนไม่ใช่เฟดออกแล้วมันจะเจอทางที่ใช่งานที่ชอบของคุณ แล้วคุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จแน่นอนค่อยๆวางแผนลำดับ ความคิด ลำดับขั้นตอน เรียงลำดับความสำคัญ โอเคชาวราศีกันย์ช่วงนี้ผมขอ จบแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ